สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Tamer 7 รางวัล เย้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเรา มาเปิด การ์ดอีเวนต์กันก่อนดีกว่าครับผมซึ่งในรอบนี้นะมันจะดูน้อยๆหน่อยเพราะว่า GM เขาไม่ได้ให้ผมมา คือไม่มี creator คนไหนได้เลยครับผมตอนนี้การ์ดนะก็ต้องรอดูว่าต่อไปเขาจะให้การ์ดมาหรือเปล่าครับผมซึ่งคราวนี้ผมจะเปิดอะไรก่อนดี นี่เปิดเจ้าการ์ดเงินก่อนดีกว่าครับผม หวังว่ามันน่าจะโอเค แล้วผู้รายชื่อครับผมที่ประกาศผู้โชคดีเนี่ยก็จะขึ้นระหว่างทางทั้ง7รางวัลเลยนะครับผม มาดูกันว่ากล่องแรก ที่จะเปิดเนี่ยนะมันจะต้องเปิดการ์ดม่วงเงินก่อน จะพูดทำไมนี่มีทั้งหุ่นใหม่ครับผม ไอเดกอนโอโชโคจิแล้วก็โอฟิออนครับผมมีนิวตันกับลุกด้วย ว้าแต่ในกล่องเงินเนี่ยผมมันก็จะมีเศษด้วยนะ ไม่ใช่กล่องทองเพราะกล่องทองมันก็จะได้เป็นอันๆไปเลย ไปครับผมเรามาเปิดกันเลย จะได้อะไร ตึ๊ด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  อันแรกครับผมเปิดเดิมด้วยสตีเฟนเบนสัน แหม มา ตั้งแต่อีเวนต์ที่แล้วก็ยังตามมาหลอกหลอนในอีเวนต์นี้ โอเคครับ ไปกล่องที่2ปึ๊บหุยนี่เนธานเฟรมิง เฮ้ยของเดกอนครับผมนักบินเดกอนนะว่าเวลาเดกอนใช้ skill เนี่ยมันก็จะทำให้โล่เพิ่มอีก 25% ครับ คนอันที่3ปึ๊บโอ้โอฟิออน 2,500 ก็ได้มั้ง ไปครับ โอ้โหแพ้500คือดีนะไม่250อ่ะ จึ๊กเขาให้ครับ ได้มาอีก500โอ้โห เล่นซะ ฟ้าขึ้นแว่นเลย อาจารย์ <laughs> ไม่จิ้มแล้วไปครับต่อไป โอ้โห1,100เฮ้ยนี่ก็ 2,000 แล้วนะ ป้าพ่ายครับผมเฮ้ย 5,000 เฮ้ยขึ้นตัวเลยเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆครับผมตอนนี้ก็ 7,000 แล้วอะ ไปครับ โอ้โหเดกอน500ครับผมเอาจริง แพ้ มันก็ยังกินเดกอนเปล่าวะ มันก็ไอเดกอนมันก็ไม่ได้แบบหวือหวามากอะแล้วปืนก็เยอะครับผม โอ้โห 2,000 เฮ้ยเดกอนก็มาเยอะว่ะเฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะไม่ใช่เล่นๆนะนี่อ๋อนี่เป็นรางวัลพิเศษครับผมเลยได้มา 5,000 ชิ้นไง โอเคเฮ้ยอันนี้ถือว่าไม่น่าเกลียด <laughs> หรือเปล่า เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ เหลืออีกหนึ่งครับผมโอ้โห คือมีอยู่11เท่านั้นเองอ่ะโอ้ยน้อยจังทำไม GM ยังไม่ให้มาอีกเนาะ <laughs> เราก็รออยู่เดกอน250 <sighs> โอเคโอเค หลังจากเปิดเดกอนไปแล้วไอ้เปิดการ์ดม่วงเงินไปแล้วครับผมเรามาเปิดนี่ แดงเงินครับ จิ้มไปเลยปึ๊บ22 กล่องครับผม อันนี้ก็คือจะเน้นเป็นอาวุธครับ เอ้ยป้าบโอ้โหนี่เลยครับผม Damper 500ครับสนิมนะ ซึบ เนี่ยแล้วมันมีปืน4แบบ มันก็จะคละคละกันมาสุดท้ายไม่เต็มสักแบบ ไม่ได้สักอัน <laughs> ได้มาเป็นแต่เศษไงก็จะมีทั้งกรดเล็กกรดกลางสนิมเล็กสนิมกลาง โอเคครับผม ปึ๊บเขาให้นี่ Trickster มาครับอันนี้เป็นปืนกัดกร่อนขนาดเล็กครับ นี่ Tamer ที่ผมแจกอยู่กัดกร่อนขนาดเล็กไอ้สนิมขนาดเล็กปะโถ เอ้ยนี่มากันรัวๆเลยครับนี่ มา Damper ครับผมอันนี้สนิมกลาง Shatter ครับลูกซองอันนี้ก็โคตรโหดเฮ้ย Damper 5,000อันนี้เป็นสนิมกลางครับผม 5,000 ครึ่งกระบอกแล้วอะ โอเคเฮ้ยนี่โทนัน มาเฮ้ยเลเซอร์ไททันก็มาครับผมอันนี้เป็นเอาขนาดใหญ่นะปึ๊บเข้าไปครับ ก็เฮ้ยนี่ Tamer ผิดอันเลย <laughs> ได้มาทั้งอันเลยว่ะเฮ้ยว้าวโอเค สุดยอดครับผม โอ้ว้าวเน่เน่เน่แต่ถ้าเกิด ใครไม่ได้ก็รอลุ้นกันนะผมว่าใครได้แต่ผมนะ โอ้ว้าว มาครับผม อีก 12 กล่องแต่ก็เปิดได้ทีละ10อะเนาะ กล่องอันแรกเป็น Deceiver ครับผมอันนี้ปืนกัดกร่อนขนาดกลางครับ500 ชิ้น ปึ๊บ Damper ครับสนิมกลาง Damper อีกเฮ้ยได้เยอะรวมๆกันก็เยอะนะ มันมาทีละ500ยังไม่ได้ดิ คือ มันต้องแบบ1,000เปล่า ป้าบโอ้โหดูพอบอก500มันก็มาแต่500 1,000แหมปืน ลูกซองครับผมนี่ Splinter ครับผมลูกซองเล็ก เฮ้ย โอ้ Trickster ครับ 2,500 นี่ค่อนข้างที่จะโอเคครับผมคือดวงเราหมดไปแล้วใช่ไหมอ่ะ หมดแล้วใช่ไหม มันนี่เกือบกดผิดดีครับอีก2กล่องครับผมมันก็ เรื่อยๆเนาะ ตาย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 โอ้โห500 Trickster 500ครับผม กล่องสุดท้ายครับ จะได้อะไร ตึ๊ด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  ปึ๊บ500 Trickster ครับผมกดเล็ก500โอเค เรานี่ ตามติดมาด้วยไอ้นี่ครับผม อะไรอ่ะ แผ่นข้อมูลแดงทองก็นี้คันนี้ ไม่เป็นเศษแล้วไม่เป็นเศษแล้วจะมาเป็นอันๆแล้ว จัดไปครับผม โอ้โหตาเบิกโพลง เฮ้ย เด็บโอ้โห Tamer มาอีกอันนึง เฮ้ยอันนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ คือสนิมมาเอาจริงมันแรงกว่ากดเยอะเลย <laughs> โอเค นี่ครับผมอีก2กล่องครับ วันนี้เราจะขวาดให้เรียบไปเลย ไม่ต้องเหลือเลย เฮ้ยจะป้าบลาบลี ขอเป็นปืนขนาดกลางอะ Damper อะเอ้ย โอเค Damper มาไหมเนี่ยอันสุดท้ายครับขอเป็น Damper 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 โอ้ย Damper ว้าย ขอ Damper Damper ก็มาโอ้โหเฮ้ยก็ เฮ้ยของมันแรงนะอันนี้นะว้าว โอเค และ เรา ไปเปิด ให้มันหมดหมดไปเลยครับผม หรือเปล่าวะ <laughs> หรือว่าเราจะเก็บเอาไว้ก่อนดี ผมว่าน่าจะเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น ของที่เพื่อนๆก็น่าจะแบบ มีอยู่แล้วบ้างเนี่ยต่างๆเลยใช่ไหม เก็บไว้ก่อน <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง7คนด้วยนะครับผมที่ประกาศไประหว่างทางเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะถ้าคนดูตลอดนะ นี่แล้วคอยติดตามกันนะผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆนะครับ น่าจะเป็นของใหม่นะครับผมตอนนี้ก็แจกสนิมเล็กไปแล้วอาจจะมีกฎเล็กสนิมยักษ์สนิมกลางหรือกฎกลางมาแจกก็คอยติดตามกันนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล